แจกพิกัดร้าน Specialty โกโก้ทำถึงตัวตึงบางแสนชลบุรี
เรามากันที่ร้าน
AcocoaHigh พิกัดใกล้หนองมนที่คนเมืองชลแนะนำ
ร้าน
โกโก้สไตล์โรงงานที่เพิ่มความสำราญในงานศิลปะและความ craft แบบมินิมอลเลือกนั่งชิลในห้องแอร์หรือจะไปนั่งแช่ลมชมวิวสวยๆก็ตามแต่ใจ
อยาก เขามีสูตร
โกโก้เฉพาะของตัวเองมากกว่า 40 เมนู ไม่ว่าจะเป็นสายหวานสายนัวหรือสาย dark ที่นี่เขามีครบโกโก้จากทั่วไทยเลือกชิมได้สบายเลย
เมล็ด
สั่งพร้อมเบเกอรี่ homemade ที่ร้านทำกันเองคือเข้ากันเข้ากัน
รอบนี้สั่งเมนู
นูโกโก้เอาโกโก้เพิ่มวิปแล้วก็เพิ่มโกโก้ร้อนเมล็ดชุมพรกับโน่เย็นเมล็ดเอทิจัดไปจัดไป
สั่งขนม
ขนมเพิ่มไปด้วยรอไม่นานขนมก็มาเสิร์ฟพร้อมทานน่ากินสุ
พร้อม
ดๆยังไปชิมกันใน 3 2 1 โกอะโกโก้อร่อยหวานมันกำลังดีขมหน่อยๆเพิ่มวิปและช็อกโกแลตขูดให้โคตรด
โก สันีชัย
soft cookie กรอบนอกนุ่มในแมคคาเดเมียมันๆฉ่ำๆเนื้อผลไม้ทานกับโกโก้ร้อนเมล็ดชุมพรคือ matching เป๊ะๆคุกกี้เข้มๆขมๆกับกรอบๆนุ่มๆหนึบๆแน่นๆกรุบๆอัลมอนด์หนึบๆมัชเมลโล่จบด้วยโน่เย็น
Rocky Road
fruity fruity คือ perfect เวอร์เวอร์
Burnt ชีสเค้กเนื้อแน่นหนักหนึบรสเปรี้ยวหวานน้อยเชียวรสนวลๆเค็มๆหอมๆบราวนี่นุ่มแน่นหนึบดีท้าให้ลอง หวานขมกรอบอย่าแค่มองต้องลองชิมแล้วรออะไร
รู้แล้ว
save ไว้แล้วไปลองกัน